เหลือนักร้องกับนักดนตรีครับดวลกันแล้วครับ
ได้เลย ขอไข่ ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อม
หล่อๆเลย
พร้อมจะเข้าใจ
หล่อๆเลย ทอทง
สบาย
เธอไม่ต้องเดินวน
กังวล ขอบคุณทุกคนมากฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อ่าแล้วอยู่กับแขกรับเชิญสุดยอดของศิลปินที่เรียกว่าตำนานที่ยังหายใจอยู่คือวง อี ที ซี
ขึ้นชื่อตำนานกูไม่อยากรับเลย <laughs> ไม่กล้ารับเลย
ไม่จะอธิบายกติกา วันนี้ก็คือร้องเพลงตามพยัญชนะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมีฉลากให้จับ เราจับได้ตัวอะไรเราก็ร้องเพลงนั้นออกมา ซึ่งในฉลากเนี่ยจะมีพยัญชนะที่ซ้ำกันด้วย อย่างกอไก่ก็จะมี สอง ตัวแหมก็คือมีสิทธิ์เราเล่นเป็นทีม ทีมฝั่งพีพีแล้วก็ทีมฝั่งแมสมิวสิกแล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือหนึ่งคนในในราวนั้น ฝั่งทีมนั้นก็จะได้คะแนน เล่นกัน สาม รอบค่ะ
ว่าเราตกรอบกันก่อนแน่ๆเลยว่ะ
ชอช้างครับ
ใช่เลย โอ้ ต่อเต่าครับ ตายไปเลยขอให้มันตายไปเลย
วัดโชว์เลย
โอ้โห
โอ้โหสอสารา
ขามา
เอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้เก่งอย่างซุปเปอร์แมน ไงเพลงนั้นไงซาลา ไม่รู้เพลง มีไหมมีเพลงนี้ไหมไม่มีฮะ For Fun
For Fun
ฟ้าที่ยังรอดวงตะวันขึ้นมาใหม่ เด็กๆไปหาฟังกันนะครับผม
เกือบไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
หอหีบ ให้เธอได้กับเขา แล้วจง
ขอไข่
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี
นึกว่าไปไหน
ขอละครั้ง
โอ้โห
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เนี่ยโอ้ยได้เว้ย รอชิงโอ้ยเยอะแยะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะ
เชื่อฉันเชื่อฉันเชื่อฉัน
เอา อีกแล้ว
เศษใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองอยากดูแล
ฝอฝาฝากรักเอาไว้ ฝากใจในแสงดวงดาว
มีมีแบบปี สองพันสิบ ขึ้นไหมพี่
ไม่คิดไม่ทันจริงๆว่ะ
นอนหนู น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระซ่ายอ่ะ
ถอถุง
ถอถอถุง
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป
โอ้ยเป็นไงล่ะ
สอเสือ
สอเสือมา
สาม สามสามสามสี่ สองสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสอง
ได้ไหมให้ไหม
เอาเอาไม่ได้
เอายอมตายยอมตายดอเด็กครับ ดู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 เธอทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนเนน
นอนโอ้โห
ณที่แห่งนี้ยังมีแรงคอย
โอ้โหมันเร็วเว้ย มันเร็วเว้ยถอถุง
ถอถุงเนี้ย
อืม อะไรดีวะเนี่ย สาม สอง ดึงเลย ดึงเลยกู
เอาดี
ๆโอ้โห
ดูดู เพลงไหม
ๆฤดูร้อนไม่เป็นเช่นเคยมันกลางท่อน
กลางท่อน
เออ ฤดู ลิบลิบลิบ บายบาย
คอควาย ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวจ้าจ้า
ขอพึ่ง ผ่านไปแล้วผ่านไป
แจ้งมาเลย
จอจานครับ จากนี้ เธอก็คงไปดีและขอให้เธอจง
รอเรือ
โอ้ยกระจอก
ดักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุง รอลิง
โอ้นี่ไง โยมุดโยมุด
อยู่มุดอยู่มุด
ลาก่อน มัน มันไม่ได้ขึ้นเราลิง
เหลือผมกับพี่
เหลือนักร้องกับนักดนตรีครับดวลกันแล้วครับ
ได้เลย ขอไข่ ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อม
หล่อๆเลยหล่อๆเลยขอธง
สบาย
เธอไม่ต้องเดินวน
กังวล ขอควาย
โอ้ยเพียบ
แค่เป็นอีกคนเป็นอีกคนคนหนึ่งคนที่น่ารักเธอไกลไกล
หอนกฮูก
สาม
ฮักเธอเสมอ
ไม่ได้
อันนั้นรอเรือครับพี่น้าหนวดได้หนึ่งคะแนน
นอนหนู
นอนหนู
สอง อะไรวะ
โน่น
อะไรวะ
ทอทงเธออยากกลับมาไหมอยู่ตัวคนเดียวเหมือนเลยเอ้ยมีเพลงใหม่ผมมาบ้างแล้วว้าย
ว่านว่าน
ยอยักษ์อ่า
ยังคอยยังคอยยังคอยเชื่ออยู่
มีมีไหม
มีมี
หอหีบ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมตอนหลับได้ไหมตอนตักกันไหม
ออ่างครับอ้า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 วอ้าว อ้าว โอ้โหนี่พีคเลย
โอ้โหค่าค่ามีค่าอะไรอีกไหม
ค่าฉัน
เข้าเข้าไปได้เลยเข้าไปได้
อุ้ยสงสารไอซีอ่ะ
ทำไมเนี่ย
ผมมาทำไมพี่เอาทอทหาร
ที่แล้วมาเธอไม่เคยดูแลหัวใจ
ซอโซ่โอ้โห เซ็กซี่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 ลิปตาครับลิปตาโอ้เหม่อเลยเหม่อเลยพี่ผมเหม่อเลยชอช้าง โอ้ยง่ายง่ายง่าย อุ้ยกำลังฮิตเลยกำลังฮิตเลยตอนนี้
เชื่อเชื่อเชื่อฉัน
เนี่ยนี่แหละได้อันเนี้ยได้
ไม่เชื่อใคร
อันเนี้ยได้
ไม่ใช่ชอชิง
มอม้า
โปโต้นะโปโต้
ไม่ โปเตโต้อะไรวะ มา รักเฮ้ยทำไมอยู่นี่มันหายไปวะ
อะไรวะ
จอจานฮะจากคนคนที่เคยมีใจกัน
คนละเพลงคนละเพลง ฉอชิงฉันมาบอกว่าฉัน เองขอเลยเดินจากไป
บอกไปไหมบอกมาเลยว่าคิดยังไง จะอยู่หรือไปก็บอกมา
รอลือฮะ
รอหรือ
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิงฮะ
โอ้โห
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิงอะไรเนี่ยปิดเกมเลยพี่มิ้นปิดไป
หมายถึงปิดเกมผมผมอ่ะ
แน่นอน
มันมีคำอะไร
ปิดเกม ยะ ยะยะโยโยโย ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กเอาไม่ใช่ เราไม่ใช่และยอยักษ์
พอสำเภา คำว่าอะไรวะพอสำเภา
สาม สอง
ไพ่ พะ
อ่ารอบนี้ อี ที ซี ได้หนึ่งคะแนน
หนึ่งเท่านะ
ตอนนี้หนึ่งเท่าแล้ว รอบนี้เป็น final
ใช่
เดี๋ยวฝั่งนี้เริ่มก่อน
กอไก่
เอ้ย
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า
โอเคคุ้มแล้วเทปนี้คุ้มแล้วไว้สิ
ตัดตัดไอซีขึ้นไฮไลท์หน่อยนะเออข้างนี้ตัดขึ้นไฮไลท์
ปอปลา ปล่อย มือฉันเถอะเพลงอะไรวะ
เพลงเราไว้แหละ
เพลงเราไว้แหละต้องไปต้องไปทาง
ปล่อยให้ฉันนอนหลับตา
กอไก่ก็รู้ว่าฉันไม่มีความหมายแต่ คงเป็นไปไม่ได้
รอเรือรักคือคำคำนี้
น้องๆไปหาดูนะครับเพลงประกอบเพลงประกอบโฆษณายุคเก้าสิบครับผม ว่าแหวนวัดตะลิงชันวัดบางอ้อยช้างวัดเราและวัดย่างเพลงจากวง
มันนีเลยเหรอ
ไปวัด
มอม้าแม้ไม่ใช่คนโปรด
อย่างคน
อื่นเขา
เอาเจออีกแล้ว
ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูเลฮูเล
โอ้ย
ไปได้ ยอหญิง คราวที่แล้วยอหญิงอะ
โอ้โห
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็หญิงก็ยอหญิงเนี่ย
ใหญ่มาจากใด
เก่งเก่งเก่ง
พอพาน
ไม่มีหรอกนึกไม่ออกหรอก
พูดพูดจริงๆใช่ไหมตัวแค่เนี้ย
แล้วมันเพลงอะไร
เผ็ดเผ็ดนั้นเผ็ดหรือเปล่า เผ็ดจริงๆใช่ไหม งองู
โอเล่อะ
โอเล่ไหนวะ
ไอ้นั่นน่ะ
งามแต่เลยเนาะส่งคำน้ำกำเพิ่นบอกเพียงพิงเป็นเพียงสวรรค์
เอาแล้ว
เพลงตัวเองช่วยชีวิตสองรอบแล้ว
อุ้ยพอพานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
เออ
ย้ำว่า โอ้ไม่มิ้นพูดแล้วหอ
เอาไว้
เราลิงอีกละ
รอลิง
นี่ไงเดี๋ยวหมูเนี่ย
ร้องไปแล้ว
ลาลาได้สุขที่ลาก่อนเดี๋ยวโชคดี
ก่อนพอรอบนั้นตาย
รอบตายไปก่อน
ไม่ได้ใช้
ยอยักษ์อย่าทำอย่างงานก็เพราะว่ามันไม่ดีหยุดอยู่ที่ตรงนี้แล้วต้องไปจากกันพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มเย้
ต่อเต่าต่อตาลตำตูดตายใต้ต้นตาลตาตีตกตาลต่อตาลตำตูด
อันนี้
ผมชอบ energy คนเชียร์นะตอนเขาจับเขาไม่ได้ตัวที่เขาได้ร้องไงเขาก็เชียร์ใหญ่เลย
ต่อตาลตำตูดตายใต้ต้นตาล
ตัวปิดเกมเขาตายไปแล้วไงตายไปแล้ว
ตัวปิดเกม
ส่งกำลังใจอย่างเดียว
ตัวปิดเกมทอทหารที่เธอเคยบอกฉันอย่า ร้องไห้
ซอโซ่
สู้ต้องสู้ต้องรอด
บอใบไม้
ไม่มีนึกไม่ออกเลยนึกไม่ออกนึกไม่ออกไม่ไม่มี
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ เธอก็ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ออ่างอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนกันที
จำเป็นอัศนีวสันต์อยู่ไหม
ดอเด็ก
โอ้ง่ายเลยอ่ะ
ได้โปรด
อีกแล้วคงต้อง
เนี่ยคิดแล้ว
เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนตัวได้ไหม
สุดยอดจริงเสียดายตายไปแล้ว ฝอฟ้า
โอ้ได้
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
ฟอฟันฝากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำดวน
ลำไย
ลำไยอะไรลำไรพอสำเภา
โอ้ ภาคภูมิใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้อันนี้
แต่งเมื่อเช้าตอนนั่งรถตู้
ระหว่างที่เราจะแก้ฉลากกันพี่พี่จะเปลี่ยนตัวไหม
เปลี่ยนได้ไหม
อ่าพี่เหลือคนเดียวพี่พี่จะส่งใครเข้าประกวด
ส่งตัวปิดเกมเข้าไปเป็นตัวแทนวง
รู้เยอะ
ตอนนี้ตัวแทนของ อี ดี ซี คือพี่มิ้นนะครับ
จิบได้ยอยักษ์ยอผู้หญิงอีกนะยอหญิงนี่จบแล้ว
ออ่างโอโอละนอน้องรอดีดี โดฉันอย่างงี้มัน
บอใบไม้
บอใบไม้ครับ
บ้านอาอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
ขออาหารที่ตรงนั้นมันมีแสงมันมีไฟ ที่ตรงนั้นมันเป็นของคนรักกัน
รักเธอเสมอ
อันนั้นลิง
พอละคัง
โอ้ไม่มีเพลง
ค่า ค่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
ฝั่งผมอ่ะผมขอส่งตัวแทนใหม่ผมส่ง นี่ตัวปิดเกมเหมือนกัน
เรายังเชื่อมั่นในความนิ่งของตัวปิดเกมเรา
อ่าได้
พอพานพักตรงนี้ดีกว่า
ดอเด็กครับดูแววตากูรู้เธอมีอะไร
ทอทหาร
ไม่มีครับเพลงเพลงนี้ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีพี่ไม่มีเพลงนี้
ที่นี่มี
ไอ้ซี มึงทำได้แล้ว มึงเป็นคนที่ยืนเฉยๆก็ชนะได้ จริงเลยน้าหนวดได้คะแนนไปรอบนี้ก็คือน้าหนวดชนะ
แต่สู สูสีสูสีสูสีมาก
พี่พี่ อี ที ซี เนี่ยมีเพลงมาฝากด้วย แล้วเดี๋ยวพี่พี่ อี ที ซี ก็จะไปเล่นที่ Performance ด้วยนะครับผมอ่าพี่พี่ อี ที ซี ฝากผลงานกันหน่อยครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ อี ที ซี นะครับเป็นเพลงภาษาเหนือครับฮักเมาเมาฮัก
อาการเมาฮักของคนฮักเมาอยากบอกรักเขาแต่ไม่กล้าโนเรา
อ๋อ เมาคือแบบแอบรัก
ฮักเมาคือแอบชอบเมาฮักคือคลั่งรัก
ดู เอ็ม วี ได้ที่
ดูได้ที่ Move Record ครับช่อง Channel YouTube ครับผม
ครับผมแล้วก็ทุก streaming platform ก็สามารถฟังได้เพลงของพี่ๆ อี ที ซี ครับแล้วก็
หรือใครอยากฟัง live session ก็ที่ แมสได้เลยครับ
ครับสำหรับเพลงนี้นะครับเดี๋ยวพี่ๆจะเล่นให้เราฟังด้วยตามไปดูที่ตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนู้น
ไม่ไม่มีที่เดียวมีที่เดียว
อ๋อ
ตัวไอมีที่เดียว
editor
ไม่ตอนตอนแปะตัวไอมันตัวไอมันแปะได้ที่เดียว
โอเคอ่ะตรงนี้ตรงนี้
เอออ่ะทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวใครใครเป็นลูกเพจวัยรุ่น เก้าสิบ ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าจำชื่อเพลงอะไรได้บ้างสงสารเด็กๆเขาเวลาดูคลิปนี้นะ <laughs>